อะไร อะ
มาทำไม ฮะ มาทำไมกัน
มาหนูมา
ไปกู
มา
ไปกู
มา
ไปกู
พ่อปู่ โดนของมาพ่อปู่
ไปกู ไปกู
นิ่งไปแล้วอะ
จริงด้วย
ฮะออกแล้วเหรอ ฮะ
โอ้นั่นดิ เงียบเลยอ่ะ ออกแล้วแหละ
อุ้ย
มาเอามันไป มาเอามันไป
หายแล้วเหรอพ่อปู่ ออกแล้ว
หายแล้ว
โอ้พ่อปู่เก่งมากเลยอะ เป็นไงมั่งไอ้หนู
เมื่อกี้เลยอ่ะ
จริงด้วย
เป็นไงมั่ง
พ่อปู่เปลี่ยนไปเลย
ไอ้หนู เป็นไงอะ
โอ้โห พ่อปู่ ฉันศรัทธาพ่อปู่มากเลยจ้ะ ฉันไม่มีอะไรจะให้เลยอ่ะจ้ะ อันนี้ลุงถวายพ่อปู่ให้หน่อยนะจ๊ะ
พ่อปู่ครับขอบคุณมากครับพ่อปู่ครับ
เอ็งมันโดนของ โดน ผัวเก่าเอง จากชาติปางก่อน
โชคดีมากเลยจ้าลุงที่ลุงพาฉันมาที่นี่อ่ะ
ลุงรู้อยู่แล้วว่าพ่อปู่เก่ง
สาธุจ้าพ่อปู่สาธุ
เก่งที่สุดใน ย่านนี้แล้ว
สาธุสาธุสาธุ
หลังจากวันนี้
เห็นไหม
ไปทำบุญซะ
จ้าพ่อปู่จ้า
จ้าจ้าเดี๋ยว ผมจะพาไปทำบุญ ทุกแต่ละที่เลยพ่อปู่
ฉลาด
พ่อปู่เก่งมากเลย เดี๋ยว ไปรูปอ่ะไปลุง มา
หายแล้วหายแล้วเหรอจ๊ะ
ดีมากเลยจ้า
ศักดิ์สิทธิ์มากอะ เดี๋ยวคิวใครก่อน
คิวต่อไป
เจ๊
เจ๊เลยเจ๊
เจ๊
เจ๊เลยเจ๊เลยเจ๊เลย
ก่อนเลยครับเจ๊ก่อนเลยครับ
พ่อปู่ ผัวหนูมันไม่กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วอะ สงสัยว่ามันจะมีเมียน้อยอะ ในรถนะมีเสื้อผ้ามีลิปสติก แถมตอนเนี้ยมันผ่านสมบัติหนูไปเกือบหมดเลยพ่อปู่
จริงเหรอคุณนาย
จริง
พ่อปู่ช่วยคุณนายหน่อยได้ไหมครับ
ช่วยได้ใช่ไหมลุง
เข้ามาใกล้ๆ
มานี่มา
คุณนายเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาเข้ามา
เอามือมา
พ่อปู่จับยานอยู่ใช่ไหม เห็นมันไหมพ่อปู่
อาเพ อาเพ
อาเพอะไรพ่อปู่
ตอนนอนหันหลังใช่ไหม ถามคำตอบคำใช่ไหม
โอ๊ยไม่อะไรพ่อปู่
ต้องแก้เดี๋ยวนี้
แค่เลยแค่เลยแค่ เอามันให้อยู่บัตรเลยนะพ่อปู่นะเอามันให้กลับบ้านเลยนะ อย่าให้มันไปหาเมียน้อยนะพ่อปู่ นี่ฉันเตรียมมาแล้วพ่อปู่ เขาบอกว่า ต้องมีค่าครูใช่ไหมเพื่อนฉันบอกมา
ใช่เยอะเลยงานนี้โดนหนักนะเนี่ยคุณนาย
ใช่ไหมอันนี้ค่าครูใช่ไหม
มาเดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อปู่
พ่อปู่ ต้องช่วยนะพ่อปู่นะ
พ่อปู่ ต้องช่วยแล้วล่ะพ่อปู่
จริงๆผัวหนูมันเป็นคนดีนะพ่อปู่ มันคงหลงสาวนะลุง
เดี๋ยว
เอ็งเอานี่ไป
คุณนายใจเย็นๆเอา ไข่นี้นะพ่อปู่นะ เอาไปให้ผัวคุณนายกินนะ3 วัน 7 วันกลับมาเลย
ทั้งแผงเลยเหรอจ๊ะ
กินให้จนหมดนี่แหละ
กินยังไงอะ
ไปทอดไปต้มไปอะไรก็ได้
อ๋อเหรอ
ต้องกินดิบ
วัน
กินดิบด้วย
กินดิ
อาเพศต้องกินดิบ
ตายละวันละกี่ลูกเนี่ย
วันละฟอง
วันละฟอง ก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีเนาะลุงเนาะ
ส่วนใคร
แล้ว
อยากได้ไข่นำโชค ฟองละ200
เราต้องใช้อะไรมาทำพิธีอีกไหมจ๊ะ พ่อปู่
เสื้อไง เสื้อผัวคุณนาย
เอาเสื้อเหรอ
เสื้อที่เขาใส่แล้วไม่ต้องซักนะ
ใส่แล้วไม่ต้องซักด้วย
ห้ามซักนะ ห้ามซัก
เสื้อกล้ามได้ไหมพ่อปู่
ได้
เสื้อกล้ามกับเสื้อใช่ไหม
เอามานั่นแหละทั้งสองอย่างเลยคุณนาย
สองอย่างใช่ไหม เอามาวันนี้เลยได้ไหมพ่อปู่
เอาเลยไปเอามาเลยป่ะ
แล้วนานไหมกว่าจะแก้ได้อะพ่อปู่
แก้ได้ ภายในวันนี้
ภายในวันนี้
แต่ต้องกินไข่ทุกวัน สม่ำเสมอ
ก็คือแก้ได้ภายในวันนี้แล้วก็กินไข่สม่ำเสมอ
จะได้หายไปเลย
โอเค ไปแล้วพ่อปู่ เดี๋ยวไปเอาเสื้อก่อนนะเดี๋ยวมา
รีบมานะ
จ้ะจ้ะ
คิวต่อไปมีใครอีกไหม
เออพ่อปู่คะ คือหนูจะเข้ามหาลัยอะค่ะ มีของศักดิ์สิทธิ์ไหมอะคะ
มี ลูก มะม่วงนี้ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว หนูเอาไปกิน จะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้
เออขอบคุณค่ะ
ลูกละ1,000 บาทอะลูก
นี่ค่ะ
คนหนึ่งพอดีเลยนะ
แต่เดี๋ยว เอามานี่ก่อน
เออค่ะ
พิธีปลุกเสกจะเสร็จสมบูรณ์ ต้องมีคาถาเพิ่มเติม
เอาไปกินให้หมดลูกเลยนะ
ค่ะ หนูกลับก่อนนะคะ
ได้เดี๋ยวพ่อปู่จะพักแล้ว
ลูกค้าไปหมดยัง
ไปหมดแล้ว แล้วแกจะหัวเราะทำไมฮะ เสียเรื่องเลยเนี่ยแกนี่ เกือบความแตกแล้วไหมล่ะ
โอ้ ปวดหลังไปหมดแล้ว
หายเมื่อยยัง หายเมื่อยยังคุ้มคุ้มงวดนี้คุ้ม
ได้เท่าไหร่อะพี่
300,000
300,000แล้ว
ถามปึ้งอะปึ้งละแสน แบ่งกันได้สบาย หายเมื่อยแล้วหายเมื่อยแล้วไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
ทองอะทองอยู่ไหนอะทองอยู่ไหน
เอาไว้นี่มันทองปลอม
พี่เส ไหนได้ตังค์เท่าไหร่
นั่นดิพี่
แหมพอได้กินเงินแล้วรีบมากันเชียวเลยนะ
แหมลุงไม่ต้องเลยโยนเมื่อกี้ กระดูกเกือบหักนี่ก็เหยียบ
300,000นะ
ก็เพื่อความสมจริงไงแต่จ่าเนี่ยหลุดคำ
ก็
พี่จะหักเงิน
นั่น
เอา
300
ก็พี่นั่นแหละมัวแต่ มะม่วงอะ
ก็มันเป็นคาถาไง มันเป็นเอกลักษณ์เข้าใจปะ
มาเดี๋ยวจะแบ่งเงินแล้วนะ หายเมื่อยหรือยังจะได้แบ่งเงินอ่ะ
เอาทองหนูขึ้นมาก่อน
ปึกเนี้ยเก็บไว้พัฒนา
เฮ้ยทำไมเยอะ
ทีมอันเนี้ยแจก
เออ
ก็ได้ก็ได้ก็
ก็ได้คนละหลายหมื่นอยู่อ่ะ แหม ถือแบงค์พันละมือสั่นเชียว เมื่อไหร่จะแบ่งเนี่ย
ก็ต้องสั่นสิ
ทำไมแบ่งน้อยจัง
ขนาดนั้นน่ะ
เป็นแสนๆทำไมแบ่งน้อย
ได้พันเดียว
นี่ก็ต้องเก็บไว้ซื้อ prop ดูดิ ไข่เอาไปกี่แผงแล้วล่ะ
เฮ้ยคราวหน้าต้องแบ่งอีก
เลยนะ
นั่นน่ะดิ
คอสตูมใหม่อีก
เฮ้ยทุกคนนะช่วยกัน
ใช่
ต้องแบ่งอีก
จะหลอกเจนั้นได้
เข้า
พ่อปูพ่อปู พ่อปูศักดิ์สิทธิ์มากเลยอ่ะ
พ่อปู
พ่อปู
ฉันเอาเสื้อมาให้ รับไปสิ ไม่สั่นแล้วเหรอ ฮะลุก
กล้าโยนเสื้อใส่พ่อปู่หรือไง
ยังเป็นพ่อปู่อยู่เหรอลุกขึ้นมาเลย มาชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวเนี่ยชักตายเลยนะเนี่ย อีตาลุงก็เหมือนกันหัวงอกเลยทำเป็นแกงต้ม
ทำไมคุณนาย
เจ๊อย่าไปทำมันพ่อปู่เลยน่ะเจ๊อย่าลบหลู่
ตำรวจจับแต่ละคนเลยเนี่ย
คุณนายลบหลู่พ่อปู่นะ
ใช่นี่พ่อปู่เหรอคุณนาย
ฉันเสียเงิน300,000ให้นี่ คิดว่าฉันเป็นไรฉันโง่เหรอไงดีนะได้ยินกับหูสองข้างเนี่ย กำลังแบ่งเงินกันใช่ไหมอีตาลุงเอาเงินฉันมาเลย
นี่ แต่พวกฉันมีกัน5 คนนะ
จะทำไงอ่ะ
มาไหม
มาดิมาเอาไหมอ่ะโอ้โถ
ฉันก็มีมาเลยมา มา มาหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะฮะมาสิ เสียเงินให้ผัวดีกว่าเสียเงินให้แก๊งต้มตุ๋นนี่เอาเงินฉันคืนมาเลย ทุกบาททุกสตางค์ เก่งจริงออกมาสิออกมาเลย ทำไมไม่ออกมาล่ะ อย่าให้ฉันแจ้งความนะ ถ่ายไว้ก่อน ดูสิเนี่ยค่ะดูนะคะเนี่ยแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวง เกือบเสียเงิน300,000ได้ไข่มาแผงนึงแล้วค่ะ เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน เจ็บใจจริง
อย่าหลงเชื่อร่างทรง จงพินิจ และจงคิดดีดี ผีจริงหรือ เรื่องความเชื่อไสยศาสตร์ เรื่องข่าวลือ บ้านับถือ ระวังจะหมดตัว